และไกลๆมีระเบิดมาแล้วนาทีควัก sniper มาสะบัดไปไม่โดนไอ้นั่นก็รอจังหวะอยู่ไว้แล้วเดินออกมา drop shot drop shot กลับไปหลบสไลด์กลับเข้าไป
โอ้โห
ไส้จะเลื่อนนะโทษที
เรียบร้อยไหมยังไง โอ้โห เป็นวันดีทีครับแม่ Play of the Game เลยฮะสำหรับช็อตนี้Domination นะ
เฮ้ย
เอาละครับ
แล้วมาไวจังนี้ราชเอกจะนี้เก็บคิมไปได้ครับแล้วเดินก่อนแล้วโมด้าเอ็กจะวางระเบิดครับ
เอา
ไม่ว่าแบบนี้เนี่ยเซเวียนอะไรสะบัดไปโดนตัวหลังตายหายชดาไปเข้าแล้วยังไงสะบัดไปอีกหนึ่งฮะเดียว 8x แต่มันทันไหมเล่า
ลุ้นทันฮะ
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
อ้าว
ไม่มีปัญหาที่จะระเบิด
และแต่หกเมื่อไหร่เนี่ยคือเซเวียตกรอบครับ เอาแล้วนอนกันดื้อๆอย่างนี้เลยโมราเว้ยเฮ้ยตรงนี้
ต้องเก็บคิมให้ได้นะครับแล้วคิมเขา smoke มาเขา smoke มาแล้ววันทีเข้าหลังมาลากเก็บฟรีไปหนึ่งเอาละครับเก็บไปแล้วตุ๋ยด้านหน้าเก็บได้เหมือนกันด้านล่างมา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
double kill เหมือนกันแล้วโมได้จังหวะนี้ double kill คิมกับเคสวิตไปแล้วตุ๋ยก็เก็บนาทีไปได้เฮ้ย retake หมด bomb เว้ยเฮ้ย แล้วตึกกลางเดินมาไลเซอร์ตึกกลางจุดเปลี่ยนเดินมาแล้วเจอหนึ่งคนแล้วด้านหน้ามา DL double kill เคสวิตไปเอ้ยแล้วเก็บตึกกลางมาได้อีกหนึ่งครับว่าดีทีเก็บหมดเลยครับ
เอ้ย เอาหน่อย
มา อุ้ย
เฮ้ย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 แล้วโมด้าเอ็กเจ้านี้ลากเก็บไปได้หนึ่งเก็บวินเซอร์ไปแล้วหลังมา FW วางอีกแล้ว FW แล้วชาบาดไปได้แล้ววินเซอร์ double kill DL ไปฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยซาบาดโอ้โหยิงกันอย่างนี้แล้วดูครับ
เรียบ
Rush X เสียเปรียบตัวผู้เล่นนะครับ FW Sport ครับ แล้วตุ๋ยเดินมาลากเอาคืนฮะเก็บสลันไป
เช็คทุกจุดฮะเดียวแล้วเรียบร้อยฮะ
เอา
เรียบร้อยครับแล้วเขาอัดในบ้านมาแบบนี้อ้าวเฮ้ย
เลย เฮ้ย ว้ายเฮ้ย
ช็อตนี้นี่มันยังไงกันนะฮะท่านผู้ชม
ถามจริงๆเหลือเชื่อตายคาบันไดแต่สามคนเลยนะ
ใช่ครับ
ไม่เห็น
กระจุยไปทีหนึ่งฮะ เดี๋ยว
ไม่ตุ๋ยเดินมาตุ๋ยเดินมาคนสุดท้ายตุ๋ยเดินมาตุ๋ยไปหนึ่งฮะเก็บนัดไป
เรียบ เอาละฮะ ดูสิครับตุ๋ย สโมกแล้วกู้ซะเลยครับตุ๋ยมาถือว่าเฉียบเหมือนกันแต่ว่าทันหรือเปล่าชาร์เปอร์เฮ้ยอย่าบอกนะเสียเหลี่ยมตุ๋ยไปที ตุ๋ยมันใจถึงนะครับ
อีกทีครับ แฮป
ย้อยๆฮะ
ยิงลากเอาเรียบร้อยฮะสลันเดินมาเหยียบระเบิดครับเท้าแตกไป
แล้วดูฮะแบบเป็นพกเข้ามาเก็บ kill ได้ฮะตรงนี้จาก DL คือ DL นี่ on fire จะจัด14 kill 15 kill เข้าไปแล้วฮะ
เฮ้ย ทำเป็นเล่นเดินเลย2-2แล้วเดินมาปาดมาอ้าวแล้วตัวหลังตายครับจังหวะนี้โมได้คอร์สอยู่แล้ววันออนวันกระโดดมาเก็บอ่ะ5-5ชาร์เปอร์ว่าไงโดนเขาเข้าทำมาที่ bomb site A แล้วเขาวางไว้เลยแล้วไม่มี trophy system ด้วยวัดใจวางกัน DL 8X มือสไนวางเสร็จ สะบัด
DL8X ตัดวินเซอร์ไปได้
บุจอมแล้วเหลือคนเดียวอันนาวิน1-3อันนาวินเดินมาปาดอันนาวินเดินมาปาดเรียบร้อย6-5 FW Sport ชนะ ลุกขึ้นมาเฮกัน 2-3 ที
แม่ผมจะดีใจแทน FW ESPORTS จริงๆนะฮะ
เฮ้ย
ดีใจด้วยดีใจด้วยนะครับ
อ๋อดีใจด้วยที่แกพลิกสถานการณ์เพราะว่ารอบออนไลน์เนี่ย
ถูกต้อง ใช่
แกแพ้มาหมดเลยนะ
นี่คือ
FW ESPORTS อ่ะ
ดีชนะที่หลังดังกว่าตรงนี้